สวัสดีครับทุกคนนะครับ นี
ค่รับ สวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี ผู้ชมคลิปเนาะ
ครับ
วันนี้เราพามาดูที่ของเราที่อำเภอตาคลีนะมีสองแปลงนะฮะ
ครับ ครับพี่ถา
ครับแปลงหนึ่งก็คือเนื้อที่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวา
อ่าฮะ
อีกแปลงหนึ่งก็คือสี่ไร่สองงานเจ็ดสิบสองตารางวา
ครับผม
ที่อำเภอตาคลีนะ
อ่า
ตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันที่โน้ตอันนี้เมืองจีนหรือเปล่า
นี่น่าจะไม่ใช่ครับเพราะได้ยินเสียงเพลงไทยครับ
ครับ อ่าเป็นเพลงลูกทุ่งสวยงามตามท้องเรื่องเลยนี่คือวัดจันเสนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อนาคราชนะ
ว้าว Amazing Amazing
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเที่ยวกันที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชแห่งนี้
อ่าเดี๋ยวพามาเที่ยวครับ
มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
ครับผม
โอเคงั้นไปดูที่กันก่อนเลยนะครับ
ครับผมไปกันเล
ไปครับ
ย
ครับน้องโอ๊ตหลังจากเราเปิดคลิปกันที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชที่วัดจันเสนเนาะ
อ่าครับ
ตอนนี้เราเริ่มเดินทางนะครับโดยเราจะเริ่มเดินทางจากปั๊มปตท
นี่
นะครับ
<laughs> ขาประจำเราครับ
ในในตัวอำเภอตาคลีนะ
ครับ
จะมีอเมซอนนะครับแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มปตทเนี่ยจะอยู่ในตลาดตาคลีนะครับที่ของเราเนี่ยห่างไปไม่ไกลนะตัวตลาดตาคลีเนี่ย
อ่าฮะ ประมาณสักกี่กิโลครับพี่ถา
ประมาณสักสิบกว่ากิโลเนาะ
อืม
ก็คือเวลามาซื้อของอะไรเนี่ยก็เดินทางมาในตัวอำเภอได้ไม่ไม่ไกลเลยล่ะนะครับ
จะบอกว่าที่ถ้าในอำเภอตาคลีเนี่ยผมกับพี่ถาจะสรรหาให้ทุกท่านเนี่ยจะมักจะมีวิวเขาอย่างนี้ครับนี่เหมือนในจออย่างนี้ฮะ
อ่า ครับผมที่ของเราแปลงเนี้ยสี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะวิวเขา
ครับผม อืม
นะฮะแล้วราคาเนี่ยอ่าไม่แพงด้วยนะฮะ
นี่
ไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วก็สามารถสร้างบ้านสวน
อืม
นะแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนาอะไรได้เลย
เหมาะเลยเหรอครับพี่ถา
ครับสี่ไร่เนี่ยถ้าเกิดอ่าใครจะแบ่งสักครึ่งหนึ่งก็ได้เราแบ่งขายให้ได้เนาะ
เราแบ่งให้ได้หมดเลย
ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้าสู่ตัวตลาดตาคลีแล้วก็จะมีเส้นทางทะลุไปยังที่ของเรานะครับ
อ่าครับผม
ครับ
ไปกันเลยครับพี่ถา
ครับผม
โอ้พี่ถาครับอืม
อ่านี่ฮะเราผ่าเดินทางผ่าเข้ามาในตลาดตาคลีเลยเนาะ
อ่าฮะ
ธนาคารนะกรุงไทยนะแล้วก็ร้านค้าต่างๆเนี่ยเยอะนะครับซึ่งบริเวณเนี้ยก็จะเป็นบริเวณที่อ่าใช้จ่ายซื้อของกันนะทั้งของสดของแห้งเนาะ
นู่น ครับ
มีห้างสรรพสินค้าลอนดอนเนาะ
ครบเลยนะ
นะแถวเนี้ยเยอะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นธุรกิจเลย
แล้วดูจากป้ายนะครับพี่ถามีทั้งกิจกรรมประจำปีทั้งป้ายเชิญชวนลดเซลล์อะไรกันเพียบเลยครับพี่ถา
ใช่ใช่ จะก็คือจะมีเทศกาลแห่เจ้าเนาะของตาคลีเนี่ย
นั่น นั่นไง
ก็ห้างร้านต่างๆเขาก็จะมาร่วมงานกันนะครับ
อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของตัวตาคลีนะ
นี่นี่แหละครับจุดเด่นของตาคลีเลยเห็นอย่างนี้นี่อำเภอเนี่ยเศรษฐกิจดีมากนะครับตาคลีนะอืม
อ่า ครับผม ครับผม นะอ่ะโอเคครับไปไกลไม่ไกลก็เดี๋ยวถึงที่เราแล้วนะครับ
อ่านิดเดียวครับผมไป
ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรไม่รู้ครับพี่ถาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่น
อ่า
โอ้โหรถไฟพี่ถา
อ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าที่สร้างรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงนะ
โอ้
ก็จะต่อไปเศรษฐกิจก็จะดีแล้วครับบริเวณเนี้ยนะฮะเนี่ยรถไฟ
นี่เดี๋ยวให้ดูรถไฟนี่ครับ
บรรยากาศสดๆครับ
สดๆเมื่อกี้จริงๆครับเนี่ย
นี่เป็นถนนไปที่เราเนี่ยจะเป็นถนนคู่ขนานกับรถไฟรางคู่นะ
ครับ
อ่าครับผม
โครงการใหญ่โตป้ายครับผม
ครับ
โอ้น้ำอุดมสมบูรณ์ครับพี่ถา
ครับนี่คือทางที่เราทะลุมาจากตลาดตาคลีเนาะ
อือฮึ
เราก็ขึ้นมาเขาเรียกว่าอ่าคลองอนุสาสนนันท์นะฮะอันเนี้ย
นี่นี่นี่
เป็นการนำน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาไปดันน้ำเค็มที่กรุงเทพนะ
ครับ
มีน้ำทั้งปีรวมสมบูรณ์
แนวคิด แนวคิดของในหลวงรัชกาลเก้าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็
อืม
ถนนหนทางลาดยางอย่างดีนะฮะอ่าเราเลี้ยวตรงนี้นะครับ
นี่
เป็นชุมชนใหญ่เลยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าวัดศรีสำราญ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ เอ่อเป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่ไม่ห่างตัวอำเภอตาคลีนะฮะประมาณสิบกว่ากิโลก็ถึงแล้ว
โอ้แถวนี้ทำข้าวสวยเลยครับพี่ถา
อ่าพื้นที่สวยนะเหมาะสำหรับทำสวนเกษตรโคกหนองนานะเห็นไฟไหมสายไฟนะมด
อืม ใช่ครับ
นะเดี๋ยวดูหน้าที่ของเราที่ของเราอยู่แปลงนู้นแปลงที่เป็นข้าวที่ว่าเกี่ยวไปไม่นานนะนะฮะ
โอ้
นี่เสาไฟอยู่หน้าที่เลยมีเสียงตามสายมีไฟส่องสว่าง
นี่ครับ
เนี่ยที่ของเราเริ่มจากตรงนี้เลยครับถึงนะด้านหน้านี้ฮะ
นี่นี่เริ่ม
ซ้ายมือนี่นะฮะ
นี่เริ่มจากตรงนี้เลย
อ่าแล้วแปลงไปทางนู้นเลยเบนไปทางเอ่อแผนกล้องไปทางซ้ายได้เลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูกันใช่ไหมครับพี่ถา
ใช่ครับใช่
อ่าเรามาถึงที่กันแล้วนะครับทุกคนพี่ถา
ครับน้องโอ๊ตเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ของเราแล้วนะครับซึ่งอ่าพี่ก็ได้ติดป้ายไว้ด้วยนะ
นี่ นี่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 
ว่าขายเนื้อที่นะครับขายที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา
อือฮึ ครับผม
นะก็คือที่แปลงนี้นะ
นี่แปลงนี้เลย
ครับ จุดเด่นของที่แปลงนี้นะครับก็คือชุมชนล้อมรอบนะ
ว้าว
แล้วก็ไฟฟ้าถึงนะประปาถึง
ครับ
อินเทอร์เน็ตถึงนะครับแล้วนู่นโอ๊ตแพนกล้องมานิดนึงนู่นฮะ
อือฮึ
วิวเขาเห็นไหม
เห็นครับผม
อันนี้วิวเขาช่องแคนะครับวัดหลวงพ่อพรหมนะ อยู่ไม่ไกลเลย
อ๋อ วัดดังวัดดัง
วัดดังแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันเนี่ยที่เราพาไปเที่ยวเนี่ยเป็นวัดจันเสน
นั่นนะ ครับผม
นะอีกที่หนึ่งนะครับนะวิวเขาสวยงามเลยเห็นไหมฮะ
สวยครับสวยจริง
ราคาบอกขายเนี่ยเราบอกขายกันที่ไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น
อ่าต่อรองได้บ้างครับไหมครับ
ต่อรองได้สิครับ
อืม
ต่อรองได้แล้วก็ค่าค่าภาษีค่าโอนเนี่ยตอนเนี้ยบอกว่าก่อนคนละครึ่ง
อ่าครับ
นะเดี๋ยวก็มาเจรจากัน นะเพราะว่าที่แปลงเนี้ยถ้าเกิดใครจะแบ่งซื้อสักครึ่งหนึ่ง อ่าแบ่งเป็นสองแปลงเนาะแปลงละสองงานไอ้สองไร่หนึ่งงานเนี่ย
เราก็แบ่ง
ก็แบ่งให้นะ
นี่ครับ
ก็แบ่งให้แล้วก็ถ้าใครจะมาทำโคกหนองนาขุด บ่อทำโคกหนองนาพอเหมาะนะน้องโอ๊ตแล้วแล้วต้นทุนก็ไม่แพง
ครับผม อยู่ด้านหลังพิธานะครับนิดนึงนะครับโอ้ที่เราเดี๋ยวนะครับโอ้โหถนนเป็นสี่เหลี่ยม
เนี่ยดูนะ ถนนอ่าเดี๋ยวจะดูจากโดรนนี่จะเห็นเลยว่าถนนเนี่ยล้อมรอบที่เลยนะ
โอ้ อืม
ถนนคอนกรีตเส้นนี้ล้อมรอบที่เลย
เดี๋ยวนะอันนี้เขาเรียกว่าทั้งถนนก็โอบเขาก็โอบ
ใช่แล้วก็อยู่ในชุมชน
มันก็ อืม
ห่างตัวตลาดตาคลีเนี่ยก็ประมาณสิบกิโลที่เรานำทางมาเนาะ
ครับผม
เพราะนั้นห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัว จังหวัดชัยนาทถ้าเข้าตัวจังหวัดเลยนะตรงนี้เป็นชายแดนของชัยนาทกับนครสวรรค์นะนะ
อือฮึ
เข้าไปตัวจังหวัดชัยนาทประมาณสักสิบห้ากิโลก็ถึงละ
เท่านั้นเอง
ใช่ครับน้ำพร้อมอุดมสมบูรณ์เนาะ อ่ะโน้ตเดี๋ยวบอกทิศก่อน
ครับผม
นะครับอ่าทางนี้ ทิศตะวันตกนะครับ
ครับ
ทางนี้ทิศตะวันออก
ครับ
นะฮะแล้วก็ทางนี้ทิศเหนือ
อ่า
และทางนี้ทิศใต้
ครับผม
นะครับเพราะนั้น ถ้ามาสร้างบ้านทำโคกหนองนาก็ออกแบบดีไซน์หันหน้าไปทางทิศเหนือก็ได้นะทิศตะวันออกก็ได้
เหมาะเลยเหมาะเลยเพราะว่าแทบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับพี่ถา
แล้วบริเวณนี้น้ำดีนะมีน้ำทั้งปี น้ำบาดาลก็ดีน้ำประปาก็ดีน้ำจากคลองชลประทานที่เราผ่านมาก็ดี
ก็ดีนี่บรรยากาศ
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมคลิปขึ้นไปดูคลิปจากโดรนก่อน
ครับ
เนาะดูกราฟิกเดี๋ยวน้องโอ๊ตสร้างกราฟิกสวยๆให้ดู
เดี๋ยวจัดให้ครับผม
นะครับ
ไป
ถ้าใครสนใจก็ รีบติดต่อมานะ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมคลิปขึ้นไปดูคลิปจากโดรนกันก่อนนะครับ
ไปกันครับไปกัน
ไปเลยครับ
ไป เลย สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราดูภาพถ่ายทางด้านล่างแล้ววิดีโอทางด้านล่างนะครับผมกับพี่ถาพาเดินจนรอบเลยเนี่ยก็ ต่อไปก็จะเป็นภาพถ่ายทางอากาศครับนี่เป็นไงครับที่เราสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับออกออกจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสซะด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับกราฟิกสี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ แปลงนี้สวยงามเลยครับแล้วก็มีถนนซีเมนต์เนี่ยครับล้อมรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ บรรยากาศดีครับแปลงนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จุดเด่นเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับข้อแรกครับ เขาครับเป็นวิวเขาแน่นอนอย่างที่เราเห็นนะครับเรียกว่าจะเกือบจะสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับดินดีครับตรงเนี้ย ปลูกข้าวกันทำสวนทำไร่ตรงเนี้ยงามเลยดินดำเลยนะครับ ดินดีน้ำดี วิวเขานะครับแล้วก็ข้อสามคือไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะครับ น้ำดินอุดมสมบูรณ์ครับสังเกตดูครับ ทำนากันทั้งปีนะครับก็คือแปลงที่เห็นตรงเนี้ยอยู่ระหว่างพักหน้าดินเตรียมที่จะหว่านไถหว่านอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนี่ก็คือลงลงรอบใหม่กันแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามเลยมีแหล่งน้ำแล้วก็น้ำบาดาลไม่ต้องพูดถึงครับขุดลงไปตื้นเลยนะครับตรงนี้ ตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าเป็นชุมชนวัดศรีสำราญนะครับ แล้วก็มีประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรอย่างที่เราเห็นกันบรรยากาศดีครับกราฟิกมาอีกรอบนึงนะครับเนื้อที่สี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา นี่ครับเราบินให้ดูอย่างจุใจเลยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา เห็นภาพกันชัดๆไปเลยนะด้านด้านซ้ายที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนบ้านก็ทำไร่นะครับเห็นไหมครับ ทำสวนปลูกผักอยู่มีสแลนสีดำที่เราเห็น บ้านคุณป้าก็ใจดีนี่ครับ นู่นวิวเขาอากาศดีจริงๆถนนที่เราเห็นนะครับสังเกตไหมครับ นี่ อ่าให้ดูกันชัดๆเลย นี่ครับชุมชนดีน่าอยู่นะครับตรงนี้เน้นย้ำสังเกตเห็นไหมครับคลองอนุสาสนนันท์นะครับซึ่งน้ำเนี่ยมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับดันมาทางนี้แล้วก็มีน้ำเนี่ยทั้งปีเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย สังเกตเห็นวัดศรีสำราญไหมครับที่เป็นโบสถ์เลี้ยวเข้ามาจากถนนลาดยางเส้นคลองอนุสาสนนันท์เนี่ยลงมาประมาณสัก ผมว่าประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับเท่าที่จับ จี พี เอส ดูลงมาก็ถึงที่ดินเราแล้วเห็นไหมครับ นี่ยาวมาเลยครับทางถนนซีเมนต์ไฟฟ้าเกาะมายาวเลย แล้วก็มาจนถึงที่เราตรงนี้ สวยงามครับแปลงนี้สามารถแบ่งได้ด้วยนะครับใครอยากให้แบ่งครึ่งก็บอกกันมานะครับเดี๋ยวผมกับพี่ถาจัดการให้เลยนะครับ นี่ สวยครับแปลงนี้ สี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวาพูดคุยกันได้ครับ ต่อรองราคากันได้เลยมาดูมาชมนัดกันมาได้เลยครับผมยินดีบริการครับ
เอาเอาโอ๊ต
เอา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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มาถ่ายให้อ่าท่าน เอฟ ซี ของเราดูนะโอ๊ตจะเกือบตกเลย
ก็จะลงไปดูกล้วยเดี๋ยวก็น้ำเนิมร่วง
นะอันนี้จะให้ดูไรคลองส่งน้ำเห็นไหม
เอาครับ
น้ำมาจากคลองชลประทานใหญ่ที่เรานำทางเข้ามา
เอาเมื่อกี้นะ
คลองอนุศาสนานันท์เพราะนั้นมีน้ำใช้ตลอดนะใครจะมาทำโคกหนองนานี่ไม่ต้องกลัว
โอ้ โหนี่นี่นี่ โหเหมาะเลยครับเพื่อนบ้านเราก็ใช้น้ำจากตรงนี้
นะ นะและจุดเด่นหน้าที่ของเราหัวที่นะน้องโอ๊ต
ครับพี่ถา
นี่ฮะ ไฟฟ้าอยู่หัวที่เลย
อ้าวเรียบร้อยมีตรงมิเตอร์ก็มีแถวนี้
พร้อมเลยนะใครทำโคกหนองนานี่ต่อเข้าได้เลย
อืม ได้เลย
แล้วนู่นครับ เห็นไหม มีเสียงตามสายมีไฟส่องสว่างพร้อม
งู บ่งบอกถึงว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านแถวนี้แหละอยู่
ใช่และที่ผ่านมามีวงจรปิดด้วย
นั่น
นะพร้อมสับเป็นหมู่บ้านทันสมัยด้วยซ้ำเนาะ
ครับ
โอเคแล้วดูสภาพดินฮะดินดีมากดินออกสีดำเลย
ดินสีดำทำนั้นเนี่ยเขาก็เตรียมเดี๋ยวจะหว่านแล้วครับพี่ถา
นะ ครับนะน้องโอ๊ตแผนกล้องมานิดนึงนู่น
ใกล้หว่านละ
เดี๋ยวนะนี่ที่ผมที่พี่ชี้นั่นคือเขาตัวตลาดตาคลีนะเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่นู่น
ว้าว นู่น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 
อยู่ไม่ไกลนะ แล้วก็ชุมชนเยอะ
โหเหมาะเหมาะจริง
นะ จุดเด่นเพียบนะฮะแต่ก็คือจุดด้อยนิดนึงบอกลูกค้าบอก
ครับ
เอฟ ซี ตรงๆก็คือที่ของเราเนี่ยจะต่ำกว่าถนนคอนกรีตอยู่สักเมตรหนึ่งนะ
เป็นธรรมดาครับที่นา
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะสร้างบ้านอาจจะขุดสระมาถม เนาะดีไซน์ให้สวย
ดีไซน์ดีไซน์
นะครับ นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านนู้นนะฮะ
ครับผม
โอเคไปครับโอเคครับน้องโอ๊ตวันนี้เราพา
ป้า
เอฟ ซี กับลูกค้าเนาะ
ครับ
มาดูที่ที่อำเภอตาคลีนะครับจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เนื้อที่สี่ไร่สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวา
เหมาะเลย
ราคาบอกขายนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อไร่
ต่อไร่นะครับ
ครับแบ่งครึ่งได้นะ
อ่าฮะ
ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อม
ครับ
นะเสียงตามสายไฟส่องสว่างนะและที่สำคัญด้านหลังก็คือวิวเขาเลย
อ่า
นะเอาพร้อมสับเลย
แล้วที่เป็นโฉนดครุฑแดงป่ะครับนะ
ครุฑแดงครับผมโฉนดครุฑแดงนะฮะก็คือ เป็นโฉนดมาตรฐานนั่นแหละครับเนาะ
ครับผม
ครับแล้วราคาเนี่ยสองแสนแปดหมื่นบาทต่อไร่นะต่อรองได้นะ
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ก็คือบอกไว้ก่อนว่าค่าภาษีค่าโอนเนี่ยคนละครึ่ง
ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย
ใช่ครับแบ่งได้สวยงามมากเลยมีชุมชนนะพร้อมสับนะฮะมาออกแบบดีไซน์เป็น บ้านสวนโคกหนองนานี้ได้เลยนะ
ได้เลยเหมาะเลยครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราดูที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชวัด
ครับ
อาจันเสนนะอยู่ไม่ห่างจากที่มากนัก
<laughs> ครับ
นะครับโอเคตามคอนเซปต์ของเราเป็นไงครับน้องโอ๊ต
ที่ของเรานั้นถูก และดี ตีธงครับ
ตีธงครั บโอเคงั้นเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ
<laughs> ครับ
และถ้าเกิดใครสนใจก็รีบโทรมานะ
ได้เลยครับ
ทั้งเบอร์ของผมเบอร์ของน้องโอ๊ต
ครับ
แล้วถ้าเกิดสนใจดูที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาดูนะครับ
ก็เดี๋ยวเราร่วมร่วมกันพัฒนานะครับอ่า
โอเคครับผมไปดูไปเที่ยวกันต่อที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชกันต่อเลยครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
อ่าเรากลับกันมาแล้วครับทุกคน
ครับน้องโอ๊ตนะได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งนะฮะอันนี้
ครับ <laughs>
เป็นเมืองไทยนะ
ครับ
ไม่ใช่เมืองจีนนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ครับอันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อนาคราชนะฮะของพระอาจารย์แห้ว
นี่ ครับพี่ถา
นะซึ่งเป็นหมอดูชื่อดังเลย
ว้าว
เนาะโอเคเราแผนกล้องให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะ
นี่นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมกับพี่ถาจะพาแผนให้ดูนี่ครับตรงหน้าเรานี่คืออะไรครับพี่ถา
อ่า ศาลเจ้าพ่อนาคราชนะฮะมีรูปปั้นของเทพเจ้ากวนอูด้วย
นี่ นี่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 
นะครับแล้วดูบริเวณโดยรอบฮะ
นี่ครับทางนี้ครับพี่ถา
ในบริเวณโดยรอบเหมือนเมืองจีนเลยสวยงามสถาปัตยกรรมงาม
โอ้ นี่ครับนี่ครับ
สวยงามมากนะพระอาจารย์แห้วก็เป็นพระอาจารย์ที่มีความเมตตาสูงนะแล้วก็
อ่า
เป็นพระอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวต่างชาตินะโดยเฉพาะคนจีนนะ
ครับ นี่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 
ครับผม
ให้ดูอีกรอบครับพี่ถา
นี่สวยงามสวยงามนะเหมือนอยู่เมืองจีนเลย โอ้บรรยากาศภายในวัดที่สวยจริงๆนะ
แล้วฝั่งนี้ครับพี่ถานี่ฝั่งนี้
อ่าครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
สวยงามมาก
โอ้สวยจริงๆครับ
ก็อยู่ที่บริเวณวัดจันเสนนะ
ครับ
อำเภอตาคลีใครมาดูที่เราแล้วก็มาเที่ยวได้
ครับ
นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกราบ
ว้าว
เจ้าพ่อนาคราชข้างบนเนาะ
ไปครับ
ส่งความดีๆส่งสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมคลิปเนาะ
ครับไปกันครับพี่ถา
โอเคเดี๋ยวไปบนศาลกันเลยครับ
ไปเราเดินไปข้างบนศาลกันเลยครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไป บนศาลเจ้าพ่อนาคราชนะฮะ
ครับ
มีความสวยงามมากๆเนาะ
สวยจริง
ครับเป็นไปนมัสการไปกราบ
ไปครับ ไป
ครับ
ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านไปเลยครับ
ครับ
นี่ครับพี่ถา
ครับหลังจาก กราบเจ้าพ่อแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะความสวยงาม
เข้าไปดูข้างในกัน ครับผมไป
นะบริเวณข้างในก็สวยงามนะครับมี
นี่ครับพี่ถา
ความเป็นศิลปะของเมืองจีนนะสวยงามมากแล้วก็
อืม
มีที่ประดิษฐานนะหลวงเจ้าพ่อนาคราช นะครับซึ่งถ้าใครมาก็ต้องมาจุดหลักตรงนี้นะฮะมากราบ
ครับ
มากราบท่าน เจ้าพ่อนาคราชก่อน นะก็ขอณโอกาสนี้นะฮะผมกับน้องโอ๊ตก็ขอส่งมอบสิ่งดีๆ
อืม ครับผม อือฮึ
นะครับความดีแล้วก็ ความร่ำรวยต่างๆเนี่ยให้กับ เอฟ ซี และผู้ชมคลิปเนาะ
ทุกท่าน
แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเราสองคน
เสมอครับผม
ในทุกๆคลิปเลยนะฮะซึ่งบางทีผมไม่ว่างก็น้องโอ๊ตก็จะออกเดี่ยวนะครับอันนี้ก็ต้องฝากน้องโอ๊ตไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับได้ครับ
ครับผมโอเคก็ คราวหน้าเราจะไปดูที่ดินกันที่ไหนและจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามพวกเราสองคนไปอีกนะครับ
ได้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ตกหล่นอยู่ก็ขอองค์